สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มโครงงานตู้อบรองเท้าและฆ่าเชื้อด้วยหลอดไฟนะครับ ผมนายอนุวัฒน์สองรการ ปวชสามทับเจ็ดเลขที่สามสิบเจ็ดครับ
ผมนายนิรุตทับทิมทอง ปวชสามเจ็ดเลขที่หนึ่ง
ผมนายประพังกรสิงห์ทอง ปวชสามทับเจ็ดเลขที่ยี่สิบห้าครับ
มีดังนี้นะครับ มีเบรกเกอร์ มีท่อร้อยสายไฟ มีกล่องเก็บสายไฟ มีกล่องเก็บสายไฟจากหลอด ยู วี มีสวิตช์ ยู วี แล้วก็มีสาย power plug นะครับ แล้วก็มีหลอด incandescent หลอด ยู วี แล้วก็มีแท่งเหล็กวัดอุณหภูมิ แล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิกับตรวจจับเวลา แล้วก็มีท่อน้ำทิ้งเพื่อที่รองเท้าบางคู่มีน้ำมากเกินไป จะได้ระบายได้ น้ำจะได้ไม่ขังอยู่ข้างในครับ
หลักการทำงานนะครับ ขั้นแรกนี่เสียบปลั๊ก แล้วก็เรามาตั้งเวลาอบ ปุ่ม แล้วก็เปิดสวิตช์เบรกเกอร์นี้เพื่อให้หลอด incandescent ทำความทำทำงานนะครับทำความร้อนอบรองเท้า พออบเสร็จแล้วเราก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ต่อเป็นหลอด ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อรองเท้าครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้ว เราก็ปิดสวิตช์ ฆ่าเชื้อ ยู วี
เริ่มการทดลองนะครับ จับเวลา ห้า นาทีนะครับ สามารถดูตัวจับเวลาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถดูอุณหภูมิได้นะครับ นี่ครับ อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาภายในตู้นะครับ ภายในตู้ครับ มีพัดลมดูดอากาศตลอดนะครับ อันนี้เป็นการอบให้ความร้อนครับ ต่อมาจะเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ ด้วยหลอดแสง ยู วี ครับผม อันนี้สามารถฆ่าเชื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ากลิ่นจะหายไป นี่ครับ อันนี้เป็นภายในตู้นะครับ กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ